ฟื้นฟูได้
ซองละห้าโล
เจลให้พลังงานก็ Powco นะคะ อร่อยมาก
มาหนามนะ ใกล้ถึงหรือยังคะ เกือบค่ะ
ความหวังของหมู่บ้านนะเนี่ย คนที่วิ่งได้ดีที่สุดก็คือคนที่แก้ปัญหาเยอะที่สุด
พรุ่งนี้พี่ไอายวิ่ง ยี่สิบห้า นะคะ
เล่าของตัวเองบ้างตัวเองวิ่งกี่โล
ของแพนวิ่ง สิบห้า โลนะคะ นี่นี่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่รัก คุณถ่ายรูปเราเหรอคะว่าสวยหรือเปล่านี่เรามา
วิดีโอเลยแหละ
เราแบ่งผลิตภัณฑ์ให้กับนักกีฬาทุกคนอ่ะใช่เพราะว่ามีของคุณด้วยคุณต้องเอาไป
ค่ะมีชื่ออะไรบ้างคะขอไปดูได้ไหมคะ
นี่ของนักกีฬาบาสนะคะ นักกีฬาบาสได้ทำการเบิกเจล Powco สูตรสามทั้งหมดสองแพ็คนะ เพราะตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเรื่องของ Recovery เป็นเจลเกลือแร่นะคะ อันนี้เหมาะกับคนสวยๆอย่างน้องแพนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมะพร้าวแท้ช่วยเรื่องของบำรุงผิวพรรณด้วย แล้วก็เป็นตัวนี้ตัวพลังงานตัวสูตรใหม่เป็นเจล
ค่ะ โอ้โห
Ultra Boost ซองเล็กเอาก็กินง่ายขึ้น
ค่ะ
ตัวนี้จะ boost ทุก สามสิบ นาที
ค่ะ
คือถ้าจะเอากินเท่ากับจัมโบ้สูตร original เนี่ยก็คือต้องกินสี่ซองทีเดียว ได้กินสี่ซองทีเดียวก็ได้ หรือจะกินทยอยกินทุก สามสิบ นาทีได้หมดนะ ฝากให้นักกีฬาบาส
เจเจนอนกี่คน นอนคนเดียวเหรอคะ
นอนคนเดียว หรือเห็นเพื่อน ถ้าเห็นเพื่อนก็เดี๋ยวไปนอนด้วยนะ
อย่า อย่า
เออ อ่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่รัก
ขอบคุณค่ะเปิดประตูขอบคุณค่ะอ้าว
ตามเดี๋ยวตามไปบุก ของ เจล
แล้วนี่ก็จะแล้วนี่ก็จะเอาไปให้หนู
โอเค
แล้วหนูก็จะไปให้บาส
เออเออเออ
เตรียมของให้นักวิ่งครับ
แอ ได้ได้
เราจะมาเตรียมอุปกรณ์วิ่งกันนะคะ อันนี้บาสบอกว่าให้ใส่ไว้ในเป้
สองศูนย์หก
ตอนนี้เราจะไปไหนคะ ไปห้องสองศูนย์สองกันค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปมืดมืดมืด มีใครอยู่บ้าง
ทุกคน
อุ๊ย
ทุกคนอยู่นี่เข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มสิบสองนาทีนะคะแล้วเราก็
ที่อยู่มาแซวเล่นไม่ต้องใส่ก็ได้
จะเริ่มโหลดโหลด carb กันแล้วค่ะ
มาแซวเล่น ที่ห้อง
ซึ่งซึ่ง carb เราอยู่นี่นะคะ
อันนี้เจลที่มี
ครับ
จะดัน
อ๋อ มันเป็นนมถั่วเหลือง
yes yes โปรตีนโปรตีนค่ะ plant based แล้วก็เจล Powco ค่ะ
เออ
เอ อคืนนี้เราก็ต้องต้องโหลดนิดนึงค่ะโหลด carb โหลดพลังงานนิดนึงเพราะพรุ่งนี้เราจะวิ่งเออเช้ามืดกันนะคะ คนที่วิ่งมาหลาย race แล้วคืนนี้มีอะไรแนะนำไหมคะ
ยังไงดี
นอน คืนนี้แนะนำว่านอนครับ
นอนซ้อมซ้อมมาหนักไหมคะ
ซ้อมหนักมากค่ะหนึ่งชั่วโมง
ซ้อม ซ้อมอะไรคะหนึ่งชั่วโมง
เอ่อซ้อมซ้อมกิน
เออลองกินลองกิน
ซ้อมกินซ้อมกินแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามั่นใจเรามี Powco
เออ
ก็ขอแบบสนุกสนุกดูแบบธรรมชาติค่ะจบไม่เจ็บ
อืม
คือเสื้อสวยมากสวย
อันนี้คือจะดูดเอาใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ฝ้ายจะถนัดแบบถนัดแบบนี้มากกว่า
โอ้สนัดเลย
คนที่ไหนเนี่ย น่าจะเตรียมไปห้าซองให้เขา
เอาให้เต็ม
จิบไว้กินตลอดทาง คือก็คือจิบจิบกินแบ่ง
จะได้จะได้ไม่ต้องแบบว่า
ไม่ต้องพก
อ่า
ด้วย
มันต้องมีค่ะของมันต้องมี เพราะว่ามันดีจริงๆ หนึ่งซองอยู่ได้สองชั่วโมงนะคะ
ไม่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 อันนั้นชั่วโมงเดียว
ที่บิดค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องบาสนะคะ
นี่อุปกรณ์ พรุ่งนี้เคล็ดลับมีแค่นี้ Fun Shot Fun Shot ยี่สิบห้าโลห้าซอง ซองละห้าโล
สวัสดีค่ะพ่อค้าสุดหล่อ อ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ กิโล ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้จะปล่อยตัวระยะ ยี่สิบห้านะคะ สู้ๆนะคะ ก่อนวิ่งนะคะ บาสบอกว่าให้เติม Powco ก่อนวิ่งประมาณ สามสิบนาที เอาเอา เอออย่าอย่าอย่า อย่าตีกัน อย่าตีกัน เอาละค่ะ ถึงเวลาของเราแล้ว ส่งนักวิ่งมา
เพื่อนหายไปไหนหมดก่อนค่ะ
ไปค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปสนุกกัน เย้
เลยเย่
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ก่อนวิ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดก่อนนะคะ
เจ็บขาฉีดอะไรนะคะ
ใช้โพฟรีค่ะ ใช้โพฟรีสนะคะ แล้วก็เจลให้พลังงานก็ Powco นะคะ อร่อยมากนะคะ เจกินอยู่ ของเรานะคะ นักวิ่ง สิบห้า กิโลนะคะ ปล่อยตัวด้วยวิวหมอกนะคะ mini heart อะไรก็ได้มา
ตรงนี้บรรยากาศดีมากค่ะเห็นไหมนู่น เมื่อกี้ไปลูบแขนมา พี่ข้างหลังบอกว่าไปทำอะไรบนนั้นครับ หนามนะคะหนาม อันนี้อุโมงค์หนาม ใกล้ถึงหรือยังคะ โรงเรียนไปทางไหนคะ ใกล้ถึงหรือยัง ยังเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยเมื่อยหลายค่ะ เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย จริงเหรอคะไม่หนูเหนื่อย พี่ยูหนูเหนื่อย พี่ยูหนูเหนื่อย
อ้าวยินดีด้วย น้องบาสน้องบาสสุดที่รักของน้องบาสมาถึง
ว้าย
แล้ว เตรียมถ่ายคลิปค่ะ
ภาพสวยงามนะครับ ตอนนี้เวลาของท่านตัดที่เต็นท์ส้มไปแล้ว มาเอาภาพสวยงามไม่ต้องแซงอ่าขอบคุณ You are finisher สิบห้า เค อีกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ภาพการที่ไม่ต้องแซงกันนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเด็กจ้ามาเอาภาพ
นึกว่านึกว่ามาถึงก่อน
บ้า มาแล้วเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
เขาบอกต่อมีมีแถมให้อีกสักสิบโลไหมเขาบอก
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ การดูคนอื่น
ผู้จัดการทีมผู้จัดการ
การดูคนอื่นทรมาน
ผู้จัดการทีม ไม่เหนื่อยหรอกเห็นไหมยังสวยอยู่เลย
เออจริงเหรอคะโอ้โหตายแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่เพนแบบว่าเร็วมากประทับใจเยี่ยมเลยค่ะ
จับเวลา
จับเวลาเนี่ย
จับเวลา
จับเวลาห้าวิ
เอาห้านาทีอะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่อยๆแบบปรับตัวก่อน แต่พอเราลงไปแล้วมันจะมันจะสบายมากเลย
จริงจริง
เข้าคิวรออาหารนะคะ ต่อแถว อันนี้คืออะไรคะ
ลอดช่องค่ะลอดช่อง
กินยังไงก็ได้ให้เหมือนเหมือนวิ่งห้าสิบโลมา
น่ากินมากเหมือนจะเป็นผัดกะเพราไข่ต้ม healthy สุดๆตอนนี้กินอะไรก็อร่อย
คุ้มคุ้มค่ากับการรอคอยไหม นี่
คุ้มค่ากับการรอคอย
กราบขอบพระคุณพี่หมุด
ซอสสปาเกตตี้ครับ กำลังต้ม หรือว่าทานเสร็จปุ๊บกลับมาเอาก็ได้
<laughs> อันนี้ ออกนอกเส้นทางนะคะ <laughs> อันนั้นอะไร
อันนี้มันได้อยู่แล้ว
<laughs> ไม่มีใน list นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ว้าว อืม
กล่องที่หนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
ทำไมกุ๊กไก่ไม่ได้ไข่ดูสิ
ค่ะ
ทุกคนคุณพระ
เขาก็เลยลืมใส่
กุ๊กไก่ทำซอสสปาเกตตี้เขาก็เลยลืมใส่ไง
ซอสสปาเกตตี้ครับ กำลังต้ม หรือว่าทานเสร็จปุ๊บกลับมาเอาก็ได้
<laughs> อันนี้ ออกนอกเส้นทางนะคะ
กินอยู่แล้วเป็นคนผอม วิ่งสี่พันสี่ร้อยแคล
เมื่อวานโหลดแบบวิ่งอัลต้ามา
อืม
อืมอร่อยเลยค่ะ เอาให้อภัยได้ค่ะ บลูเบอร์รี่
มาครั้งไม่ถ้วนเลยกินไม่ขาดเลยคือพาโก้เนี่ย
เออเหลือเปล่าเหลือเปล่าเหลือเปล่าโอ้เหลือ
เออ
กินกี่ซองเนี่ยสิบห้าโลนี่กินกี่กิน
เหลือ
เขินเลย
กี่ซอง
ไม่อยากพูดจำนวนเขินเลย นี่เขาบอกหนึ่งช็อตสามสิบนาทีกินลูกสามสิบ
อ่า
วิ่งไปสามชั่วโมง
ลานจอดรถ รถเราจอดจอดอยู่ตรงไหนก่อน
มันเดินเข้ามาในผับแบบ มานาเหรอมันชื่อมานาเหรอ
ดี นักวิ่ง finisher congratulation เป็นไลฟ์สไตล์ เอาอะไร
เอาเค้กป่ะ
อย่าถามว่าเอา
ชาไทยมา
ข้าว
ตอนนี้เรามารอพี่ฝ้ายนะคะ
ไหน
ไม่ต้องพูดอะไรไปเลย
ตาบูธค่ะ
นี่ เอ๊
เป็นยังไงบ้างคะสนามนี้ความความรู้สึกค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกนะคะ เพราะว่าไม่ร้อนแล้วก็เจอฝนเป็นช่วงๆ แล้วก็เจอแดดด้วยนิดหน่อยแต่ไม่มาก ถือว่าสนุกค่ะไม่ยากไม่ยากมากแต่ว่า เอ่อด้วยขีดจำกัดของร่างกายที่เรายังเจ็บอยู่ก็เลยแบบว่า พยายามเต็มที่แล้วค่ะ
เยี่ยมมากสวยมากเหมือนนางงาม
คำถามตอบคำถาม
อ๋อ
อ๋อเจลเจลเจลที่จบจบมาได้เพราะ
มีอะไรเป็นตัวช่วยนะคะ
เอ่อบีบใส่ใส่
อ๋อใช่ใช่เมื่อคืนบีบใส่
ใช่บีบใส่ไปใช้ Powco Ultra Boost ค่ะซองใหญ่นะคะ บีบลงเอ่อลงขวดเพราะว่าจะได้เอ่อไม่หนัก แล้วก็พกซองเล็กเอาไปแจกสาวๆในด้วย
ใจดี
สวยและใจดี
ถ้ามาร้านนี้ต้องมาส่องกระโปรงสาวนี่ก่อน ที่เนี่ยมันครบครันนะ พูดถึงว่าถ้ามาเที่ยวมันมีโรงแรม มีร้านอาหาร แล้วก็มีคาเฟ่อยู่ในที่เดียวกันเลย โซนนี้ที่เราจะไปกัน ตรงนี้มันจะเป็นแบบของเก่าแบบที่มันหาดูยากๆอะเยอะมากที่เนี่ยใดๆคือกาแฟก็คืออร่อยมากนะ อันนี้น่ากิน บรรยากาศ ต้นไม้ เป็นวันที่สบายๆ มากๆเลย
เข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวจะถามพี่บาสว่า จากการใช้ชีวิตที่ผ่านมา
อืม
ก่อนที่จะมาวิ่งสนาม Khaoyai X Trail นี้ มีอะไรอยากอยากจะเล่าให้เพื่อนๆ ฟังไหมคะ เกี่ยวกับมุมมองในการใช้ชีวิต
อืม
ต่างๆที่พี่ พบเจอมา
จากการใช้ชีวิตมามาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งปกติเราวิ่งแต่ละ race แต่ละ race เนี่ยมันก็จะมีการตกผลึกไม่ไม่เหมือนกัน อย่างวิ่ง race นี้กับเหตุการณ์ชีวิตก่อนหน้าเราก็มัน มันก็เป็นเรื่องผลึกที่มันแตกต่างออกไปเรื่อยๆเนาะจากอายุของเราจากประสบการณ์ของเราด้วยจากการใช้ชีวิตของเราณช่วงเวลานั้นด้วยอย่างเลสเนี้ยก็จะมาพูดถึงชีวิตกับกับสนามวิ่งส่วนตัวพี่พี่คิดว่า ชีวิตกับสนามวิ่งสนามวิ่งมันมันแสนสั้นชีวิตจริงมันมันไกลกว่านั้นเยอะแล้วก็ชีวิตเนี่ยมันคือการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเหมือนที่หนูพูดในคลิปแบบว่าวิ่งคือการแก้ปัญหานั่นแหละอ่ะถูกต้องเลยแล้วก็ชีวิตก็คือการแก้ปัญหาเหมือนกันคนที่วิ่งได้ดีที่สุดก็คือคนที่แก้ปัญหาเยอะที่สุดเพื่อจะไปวิ่งงานนั้นก็จะเป็นคนที่วิ่งดีที่สุดในในช่วงเวลามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวแล้วงานวิ่งมันก็เป็นเหมือนแบบจำลองอะให้เราแก้ปัญหาแต่ทีเนี้ยมันต่างกันงานวิ่งมันต่างจากชีวิตจริงตรงไหนมันต่างกันตรงที่ว่างานวิ่งมัน มันเป็นการแก้ปัญหาเป็นความเหนื่อยความกดดันในสิ่งที่เราชอบเพราะฉะนั้นน่ะเราถึงต้องซ้อมในสนามวิ่งก่อนเพราะว่าสนามวิ่งอ่ะเราเหนื่อยเรากดดันเราแก้ปัญหาในในสิ่งที่เราชอบซึ่งมันง่ายกว่าอยู่แล้วแต่ชีวิตจริงอ่ะปัญหาที่เจอความเหนื่อยที่เจอหรือความกดดันที่เจอมันมันมากกว่ามันยากกว่าและมันก็ไกลกว่าสนามวิ่งเยอะเราจะต้องฝึกแก้ปัญหากับสิ่งที่เราชอบให้ได้ก่อนถ้าเราทำได้ชีวิตจริงเราก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะผ่านปัญหานั้นไปได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกเลย
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ แบบว่า <laughs> เล็กๆก่อนจะปิดคลิปนะคะ
ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีม Powco ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่มารับชมคลิปนี้มีความสุขกับสิ่งที่ทำรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับโมเมนต์ดีๆ แล้วก็แง่มุมดีๆ ในการนำไปใช้ชีวิต ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ นักกีฬาทีม Powco สำหรับวันนี้น้องบาสและน้องแพน
น้องบาส
<laughs> น้องบาสและน้องแพน ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะว่าพวกเราจะไปวิ่งที่ไหนกันนะคะ
อ่ารับรองว่ามันและสนุกแน่นอนยังมียังมีอีกหลายกิจกรรมที่แบบให้มาแชร์เพื่อนๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อไปครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย